งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สวัสดีค่ะ โครงการเยี่ยมบ้านไกลและเยี่ยมบ้านสัญจรในถิ่นทุรกันดาร โดยร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี ภายใต้โครงการปันสุข ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นกระบวนการหนึ่งในการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่ดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่มีขั้นตอนวิธีการและเครื่องมือการทำงานที่ชัดเจน มีครูประจำชั้นหรือครูที่ปรึกษาเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงานดังกล่าว โดยมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอาทิ เช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้บริหาร และคุณครูทุกคน ดังนั้นเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา การเข้าสำรวจจัดเก็บข้อมูล เพื่อสร้างโอกาสอื่นๆ ให้กับนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา จึงจัดให้มีกิจกรรมประชุมผู้ปกครองสัญจร และเยี่ยมบ้านนักเรียนบ้านไกลในถิ่นทุรกันดาร ตามแนวชายแดนไทยพม่า เพื่อเข้าจัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา เนื่องจากมีถิ่นที่อยู่อาศัยห่างจากสถานศึกษาในช่วงมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดเก็บข้อมูลพื้นฐานด้านความยากจนของคนในพื้นที่ห่างไกล ส่งเสริมนักเรียนที่มีผลการเรียนที่ดี ให้ได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น แนะแนวการศึกษาต่อในด้านต่างๆที่หลากหลาย และพบปะผู้ปกครองเพื่อทำความเข้าใจในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชน โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาตระหนักและเห็นความสำคัญดังกล่าว จึงได้ดำเนินการพัฒนากระบวนการในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้สมบูรณ์และเกิดการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนกายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว